คือกำไรเนี่ยเป็นคนที่อยู่ทุกวงการค่ะ ทุกวงการที่มีตังค์ซื้อได้นะคะ โอ้ยเป็นของที่เอาเข้ามาจากญี่ปุ่นจ้า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ใน vlog ของ GumraiJaidee และแน่นอนว่า vlog นี้นะคะ เป็น vlog ใหม่ที่กำไรจะเปิดตัวให้ทุกคนรู้ค่ะ เป็นช่วงที่กำไรดีใจที่สุดที่กำไรจะได้ทำนะคะ มันก็คือช่วงกำไรซื้อทุกอย่างเย้ ค่ะ พูดเหมือนตังหาง่ายนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เลย การ Shoping เนี่ยเป็นหนึ่งในการระบายความเครียดที่ดีมากๆอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับสาวๆทุกคนค่ะ ของที่กำไรนำมาแกะกล่องในครั้งแรกของกำไรซื้อทุกอย่างเนี่ย โอ้ยเป็นของที่เอาเข้ามาจากญี่ปุ่นจ้า คือรอมานานมาก ต้องมีเกือบเดือนอันนี้นะคะ เพราะว่าสั่งไปรู้สึกว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้ว วันนี้วันที่ 29 กำไรเพิ่งจะได้นะคะ เรามาแกะกล่องเล็กกันก่อนนะคะ ว้าว ไม่แกะกล่อง คืออยากจะบอกว่ากำไรสั่งชุดไม้กอล์ฟมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดไม้เลดี้ของ Honma กาไฟนะคะ มันหายากมากเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ไม่ได้ผลิตแล้ว แต่ว่าพี่สตีฟที่สุดแสนน่ารักของกำไร นางก็หาประมูลชุดใหม่มาให้กำไรได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ไม้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ไม้ แต่ตีเป็นไม้เดียวค่ะ <laughs> อันนี้คือพูดจริงๆว่ากำลังอยู่ในช่วงเพิ่งฝึกตีใช้ไม้เป็นแค่ไม้เดียวคือไม้7ชอบมาก คืออยากจะบอกว่าตอนที่ไปลองรู้สึกว่านางดีมาก แต่นางไม่มีสินค้าแล้ว เลยต้องทำการประมูลเข้ามานะคะ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณพี่สตีฟจากใจเลยที่ช่วยน้องหาของดีๆแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกกล่องนึงว่าอีกกล่องนึงคือกล่องอะไรนะคะ อันนี้พิงน้องไว้ก่อนนะจ๊ะ นางคือ กระเป๋าเก็บไม้กอล์ฟนั่นเองจ้า โอ้โห คือเป็นคอลเลกชันปี 2020 เป็นสีขาวค่ะ ในเมื่อกระเป๋ามาแล้วไม้มาแล้วค่ะ เอาละค่ะ ใส่ไปเลย อะไรใส่ช่องไหนบ้าง ไม่รู้ เป็นไงทุกคน เข้ากับกำไรไหม อุปกรณ์กับกระเป๋าแบกให้ดู นี่นะคะสะพายให้ดู โอ๊ยหนักสายยังไม่ได้ใส่ ความเพอดูดิ อารมณ์ก่อน เดี๋ยวจะแบบว่าหล่นไปทั้งคนทั้งกระเป๋านะคะพี่สตีฟของเราเนี่ยทำไมกำไมถึงจะต้องให้พี่เขาเป็นคนจัดการดำเนินการช่วยสั่งให้ เพราะว่าเว็บไซต์ที่เขาสั่งมาเนี่ยเขาสั่งประมูลมาจากในเว็บ Yahoo Auction Japan ซึ่งภายในเว็บเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แน่นอนว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยจัดการดำเนินการให้ยังไงต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะ ดีใจมากๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเนี่ยได้รับของมาแล้วก็มีของพี่สตีฟมาด้วย ก็คือถุงนี้นั่นเองนะคะ เป็นของที่พี่สตีฟสั่งมาพร้อมกับของของกำไร ทุกคนการแกะของของคนอื่นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูแล้วก็ไม่ต้องทำตามนะ <laughs> ดูหน่อยสิสั่งอะไรมาจากญี่ปุ่น โอ้โห กระเป๋า แล้วก็อะไรอะไรอีก ชุดออกรอบนะคะ มีแค่นี้ละค่ะกำไรก็คิดว่าพี่เขาสั่งอะไรมา ไม่ตื่นเต้นเลย เก็บเก็บเก็บ ปิดไว้เหมือนเดิม เหมือนยังไม่ได้แกะ โอเคทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่กำไรเนี่ยจะมาแกะกล่องว่ากำไรอะซื้ออะไรบ้าง คือกำไรเนี่ยเป็นคนที่อยู่ทุกวงการค่ะ ทุกวงการที่มีตังค์ซื้อได้นะคะ <laughs> วงการไหนตังค์ไม่ถึงก็ยังไม่เข้า เอาเป็นว่าใครที่ชอบ vlog ช่วงนี้นะคะ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้ GumraiJaidee หน่อยนะคะ และเพื่อที่จะได้มีกำลังใจเนี่ยออกมาทำช่วงดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่ชอบหรืออยากให้กำไรซื้ออะไรมาแกะกล่องเนี่ยคอมเมนต์บอกกันไว้สักนิดนึง เดี๋ยวจะทำตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปตีกอล์ฟก่อนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ